สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ กับผมชาติวรชาติศรีนะครับ วันนี้เราอยู่ในวันที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นวันสุดพิเศษของการเปิดตัวสำหรับกล้องถ่ายภาพดิจิตอลตัวใหม่ล่าสุดนะครับของทางค่ายที่มีชื่อว่า Panasonic นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้ถูกเชิญมาร่วมรับฟังแล้วก็มาดูบรรยากาศของการเปิดงานนะครับ ซึ่งต้องขอบอกไปก่อนว่าวันนี้เป็นการรวบรวมอินฟลูเอนเซอร์ช่างภาพแล้วก็คนในแวดวงของการถ่ายภาพในประเทศไทยเนี่ยหลากหลายท่านมากๆนะครับเรียกว่าโอ้โหข้างในห้องเนี่ยคนแน่นเลย วันนี้เราจะมาเจาะกันกับกล้องที่มีชื่อว่า Panasonic Lumix เอส เก้า ครับ และตอนนี้นะครับ Panasonic Lumix เอส เก้า ก็อยู่ในมือของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ body หน้าตาของเขาออกมาเป็นทรง rangefinder นะครับ ซึ่งมีหนังหุ้มนะครับ ซึ่งมีสีสันที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมาด้วยกันทั้งหมดหลายสีเลยทีเดียวครับ ตั้งแต่ body ที่เป็นสีดำนะครับ body สีน้ำเงิน และที่เห็นอยู่ในมือของผมตอนนี้เป็น body สีแดง แล้วก็ body ที่เป็นสีเขียวลายทหารแบบนี้ มาดูในส่วนของตัวกล้องเนี่ย ตัวนี้ต้องขอบอกไปก่อนเลยครับ อย่างแรกเลยต้องเป็นกล้อง mirrorless แน่นอน ในขณะเดียวกันเป็นกล้อง mirrorless ที่เขามีการลดทอนฟังก์ชันที่ไม่ค่อยจำเป็นนะครับ เหมาะกับคนที่เป็นโซเชียลยุคใหม่ แล้วก็นักถ่ายภาพยุคใหม่ที่อาจจะไม่ได้ยึดติดกับรูปแบบ แล้วก็ธรรมเนียมของการใช้กล้องแบบมืออาชีพมาก แต่เน้นใช้กล้องที่พกพาง่าย เดินทางสะดวก แล้วก็ใช้กับการทำคอนเทนต์จบหลังกล้อง โดยที่ไม่ต้องมาเสียเวลาตกแต่งภาพแบบที่มืออาชีพทำกันนะครับ และที่สำคัญที่สุดเขายังมีแอปพลิเคชันของทาง Lumix นะครับทำให้เราสามารถดึงไฟล์ภาพกับตัวกล้องได้อย่างสะดวกและง่ายดายและพร้อมที่จะแชร์สู่โซเชียลผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลยนั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยกล้อง Panasonic Lumix เอส เก้า ตัวนี้ถ้าเรามองจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเราจะพบว่าตัวของเขานั้นจะเป็นทรงแบบ rangefinder ไม่มีหัวกะโหลกนะครับ body ถ้าเทียบขนาดฝ่ามือแล้วเห็นไหมครับก็มีขนาดเนี่ยใกล้เคียงกับฝ่ามือของเราเลย ถือว่าตัวไม่ใหญ่นะครับความหนาของ body เนี่ยก็ไม่มากเลยทีเดียวนะครับอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตัวนี้จะเห็นว่าจริงๆแล้ว body เล็กๆแบบนี้ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นกล้องที่ไม่ใช่ไซส์ Micro Four Thirds แบบเมื่อก่อนแล้วนะครับใครที่เคยใช้ Panasonic เนี่ยจะพบว่าเซ็นเซอร์นั้นจะเป็นแบบ Micro Four Thirds แต่สำหรับเจ้าตัวนี้พิเศษมากๆครับเพราะตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์แบบ Full Frame สามสิบหกคูณยี่สิบสี่มิลลิเมตรและตัวนี้จะมี Effective ของตัวภาพที่ออกมาอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ ล้านพิกเซลนะครับซึ่งเจ้าตัว ยี่สิบสี่จุดสี่ ล้านพิกเซลนั้นเพียงพอกับการใช้งานแบบมืออาชีพสบายๆครับรวมไปถึงคุณภาพของความเป็น Full Frame เนี่ยตัวนี้ก็จัดเต็มมากๆ นอกจากนั้นตัว LENS ที่เขาติดมาตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเจ้าตัว LENS ของทางฝั่ง LENS แพนเค้กนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น LENS ที่มีขนาดเล็กและก็บาง ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวนี้จะเป็น LENS fix ยี่สิบหกมิลลิเมตร เอฟ แปด นะครับซึ่งตัวนี้เป็น LENS ระบบ manual focus หรือพูดง่ายๆต้องเอามือหมุนเองนะครับไม่มีระบบหา auto focus แต่ในขณะเดียวกันไม่ต้องตื่นเต้นนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใส่ LENS ตัวอื่นของทางค่าย Panasonic ที่เป็น full frame นะครับซึ่ง Panasonic เนี่ยเขาก็มีเจ้าตัวอย่างเช่นกล้อง Lumix เอส วัน เอส ห้า ซึ่งพวกนี้เป็น full frame อยู่แล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยสามารถเอา LENS full frame เหล่านั้นมาใส่ได้นะครับ ซึ่งก็มีการออก LENS line up มาใหม่ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบ หกสิบมิลลิเมตรหรือแม้กระทั่งในอนาคตเร็วๆนี้เห็นได้ข่าวว่าจะมี สิบแปดมิลลิเมตร สี่สิบห้ามิลลิเมตรออกมาด้วย ซึ่งก็เป็น LENS kit ที่น่าสนใจเอามาใช้กับ full frame เนี่ยรับรองเดินถ่ายรูปได้ทั้งวันสบายๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ยี่สิบหกมิลลิเมตรจะเหมาะกับการ snapshot ออกแนว street นิดนึงนะครับ รวมไปถึงการใช้งานแบบแนวที่เป็น vlog นะครับ เพราะว่าตัวมันเล็กบางและเบา ในขณะเดียวกัน f-stop เนี่ยเขาจะ fix ไว้อยู่ที่ เอฟ แปด ลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย F มันอาจจะไม่ได้สว่างมาก แต่จะได้ขนาดของ body ของ LENS ที่เล็กและสั้นมากๆครับ อันนี้ก็ต้องพิจารณาดู แต่ถ้าเกิด LENS ที่เป็น LENS F กว้าง LENS เอฟ โฟร์ ที่เป็น auto focus เนี่ย Panasonic เขามีขายหลายรุ่นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปหาซื้อใช้ได้สบายๆเลยครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เพื่อนๆอาจจะต้องพิจารณาอย่างหนักหนักมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือกล้องตัวนี้เป็นกล้อง rangefinder ขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าเขาตัดฟังก์ชันของ Optical Viewfinder รวมไปถึง Electronic Viewfinder หรือ อี วี เอฟ นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าช่องมองเนี่ยมันจะไม่มีเลยนะครับ ถ้าเป็นบางยี่ห้อเนี่ยมันอาจจะมีช่องมองเล็กๆซ่อนอยู่นะครับ แต่อันนี้ไม่มี ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของกระจกหรือที่เป็นหน้าจอนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาถ่ายภาพใครที่เป็นนักถ่ายภาพยุคใหม่ เป็นน้องๆที่ข้ามมาจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยอาจจะไม่ได้ซีเรียสช่องมองตัวนี้นะครับ เพราะหลายคนก็อาจจะไม่ชิน ก็จะมีจอขนาด สาม นิ้ว ซึ่งเป็น แอล ซี ดี Monitor ตรงนี้ในการถ่ายภาพ แล้วก็มองภาพจากตรงนี้ และยังสามารถเลือกจุดโฟกัส แล้วก็ทำการบันทึกภาพและอ่านค่าต่างๆ ด้วยหน้าจอขนาดใหญ่ตรงนี้ได้สบายๆครับ คราวนี้มาดูในส่วนของตัว body นะครับ ตัวของ body นั้นด้านนอกเนี่ยจะเป็นผิววัสดุนะครับ เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ แล้วก็มีการพ่นทราย มี hot shoe อยู่ด้านบนนะครับ พร้อมกับรูไมค์สองรู ซึ่ง hot shoe ตัวนี้เนี่ยถ้าเราเปิดตัวฝามันออกมา จะพบว่าจริงๆแล้ว hot shoe เขาจะมีความประหลาดๆหน่อย ตรงที่ตรงนี้มันจะไม่มีขั้วไฟฟ้านะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่า cold shoe นั่นเองครับ หลักๆหน้าที่ก็คงดีไซน์มาเพื่อใส่พวกไมโครโฟน เพื่อที่จะมาเสียบเข้ากับตรงรูด้านข้างนะครับ เพื่อทำการปล่อยสัญญาณเสียงภาพให้ได้คุณภาพดีขึ้น หรือว่าอาจจะใช้กับไฟ FLASH บางรุ่นที่อาจจะไม่ต้องซีเรียสเรื่องของการพึ่งพาในการเชื่อมต่อนะครับของแผงวงจรมาก คราวนี้มาดูในส่วนถัดมาครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเป็น Dial Mode นะครับ ซึ่ง Dial Mode อันนี้ก็จะเป็นการปรับโหมดทั่วไป ซึ่งก็จะมีโหมด Advanced Mode ที่เป็น เอ็ม เอส เอ พี อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี ไอ เอ Mode หรือ Intelligent Auto นะครับ ซึ่งตัวนี้ Automatic ของเขาเนี่ยมีสำหรับครั้งที่ใช้งานคล้ายๆกับโหมดการถ่ายภาพที่เป็นรูปสีเขียว หรือโหมด Fully Automatic ในกล้องรุ่นๆทั่วๆไปที่มันจะมีแผงอยู่ปุ่มหนึ่งที่มันเป็นสีเขียว ไอ้โหมดตรงสีเขียวนั่นจะเป็นอัตโนมัติทุกประการนะครับ เรียกว่าปรับทุกอย่างแสงไม่พอปรับ FLASH ด้วย ไอ้เจ้า ไอ เอ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่แบบนั้นแหละครับ ถัดมานะครับที่เราเห็นตัวนี้จะมี ซี หนึ่ง ซี สอง และ ซี สาม อันนี้เป็นสำหรับการ custom สำหรับผู้ใช้งานในรูปแบบต่างๆครับ ซึ่งกล้องตัวนี้เก่งทั้งภาพนิ่ง แล้วก็เก่งทั้งวิดีโอนะครับเผื่อบางทีเพื่อนๆอาจจะอยากตั้ง ซี หนึ่ง เป็นการถ่ายภาพนิ่งทีละใบ ซี สอง เป็นการถ่ายภาพแบบภาพกีฬาภาพเคลื่อนไหว และ ซี สาม เป็นแบบวิดีโอนะครับ ก็ไม่ต้องมาเสียเวลาปรับตั้งให้มันเสียเวลา สามารถปรับตั้งในตัวกล้องและใช้เมนู save รูปแบบใน ซี หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ได้เลย ซึ่งอันนี้จะเห็นว่าโหมดของวิดีโอและภาพนิ่งมีอย่างครบถ้วนครับ รวมไปถึงเรื่องของการสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยเขาจะอยู่ทางด้านของปุ่มมือทางด้านขวาเป็นแบบ one hand operation นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะพบว่ามีเพียงแค่สลัก เอส เก้า เท่านั้นไม่มีการพิมพ์ปุ่มใดๆออกมาอีกเลย หน้าจอนั้นสามารถเปิดแล้วก็สามารถที่จะ flip ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าจอแบบ vari angle ที่ดีนะครับ ขนาดก็ประมาณ สาม นิ้ว ในขณะเดียวกันปุ่มส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านขวามือทั้งหมด แล้วก็มีปุ่มบวกลบตรงนี้สำหรับการปรับให้ภาพนั้นมืดกว่าปกติหรือสว่างกว่าปกติหรือปุ่มชดเชยแสงนั่นเอง นอกจากนั้นจะมีปุ่มสีแดงนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มไว้สำหรับการ record วิดีโอโดยเฉพาะครับ แปลว่าเราถ่ายภาพนิ่งอยู่ถ่ายๆอยู่เกิดซีนนี้อยากจะ record วิดีโอสามารถกดปุ่มสีแดงเพื่อ record วิดีโอได้เลยทันทีนะครับ ไม่ต้องหมุนไปที่โหมดวิดีโอ แต่มันจะเป็นวิดีโอแบบระบบ auto นะครับ ถ้าอยากได้วิดีโอแบบมืออาชีพแบบถ่าย cinema ที่เป็น manual ต้องหมุนไปที่รูปโหมดวิดีโอด้านบนแป้นตรงนี้อีกทีหนึ่งในขณะเดียวกันปุ่มกดชัตเตอร์เนี่ยเขาก็จะมี dial นะครับอยู่รอบๆทำให้เราสามารถหมุนได้ ซึ่งปุ่มชัตเตอร์ตรงนี้และมีปุ่ม dial ตรงนี้ก็สะดวกในการปรับดีนะครับ ถัดมานะครับมาดูในส่วนของด้านข้างครับ ด้านข้างของเขาก็จะพบว่าจะมีช่องปิดเล็กๆ ซึ่งในนี้จะเป็นช่องปิดของตัวพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของเจ้าตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วย ซึ่งสามารถที่จะใช้งานของตัวกล้องไปด้วย เสียบชาร์จกับ power bank หรือแหล่งจ่ายไฟไปด้วยได้ในเวลาเดียวกันครับ เจ้ารุ่นนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะทำสล็อตเอาไว้นะครับในส่วนของตัวที่ใส่แบตเตอรี่นั่นเองครับ แบตเตอรี่รุ่น บี แอล เค ยี่สิบสอง ที่ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งอันนี้สามารถใช้งานได้เป็นชั่วโมงนะครับ ซึ่งตัวนี้จะรองรับ เอส ดี เอ็กซ์ ซี นะครับแบบ Type หนึ่ง Type สอง สามารถใช้งานได้ โดยการเปิดตรงนี้ก็จะพบที่ใส่ถ่าน แล้วก็ช่องใส่ memory นั่นเองครับ จะอยู่ทางด้านใต้นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของด้านหลังของจอบ้าง ด้านหลังของจอนั้นก็จะเห็นว่ามีตัวคำว่า เอส เก้า นะครับอยู่มุมบนซ้าย แล้วก็มีส่วนของลำโพงเล็กๆนะครับเป็นรูเล็กๆสองตัวนี้ ถัดมาครับก็จะเป็นปุ่ม LUT หรือเจ้าตัว Look Up Table นะครับซึ่งตัว LUT เนี่ยก็ง่ายๆคล้ายๆกับฟิลเตอร์ของทาง Instagram นั่นแหละนี้ครับเวลาเราถ่ายภาพนิ่งหรือถ่ายวิดีโอภาพยนตร์เนี่ยถ้าคุณเป็นมืออาชีพคุณอาจจะต้องการไฟล์ RAW หรือไฟล์วิดีโอที่เป็นระดับ F-Log แล้วก็มันเกรดสีนะครับซึ่งมันจะยุ่งยากแล้วก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่มีสเปคสูงมากๆแต่เราสามารถเลือกสีจบหลังกล้องได้นะครับโดยการเลือกปุ่ม LUT ตัวนี้ซึ่งมันคล้ายๆกับปรับโทนสีนั่นเองนอกจากนั้นสามารถ adjust เพิ่มได้ด้วยนะครับพอเมื่อถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งออกมาก็จะได้สีตามที่เราต้องการทันทีครับในขณะเดียวกันตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัว Auto Focus On ปุ่ม Auto Focus On เนี่ยก็จะเหมาะกับการที่ผู้ใช้งานนั้นต้องการใช้งานในส่วนของการวัดแสงด้วยปุ่มล็อกชัตเตอร์ด้านหน้า แล้วก็กด Auto Focus แยกออกมาด้านหลังนั่นเองครับปกติเนี่ยปุ่มกดชัตเตอร์เนี่ยมันจะล็อกเรื่องของค่าแสง แล้วก็ล็อกจุดโฟกัสนะครับแต่เราสามารถกดข้างหลังนี้เพื่อแยกการทำงานทั้งสองปุ่มได้นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเราดูในฝั่งของด้านขวามือที่เป็น one hand operation เนี่ยก็มีปุ่ม Quick Command หรือปุ่ม Q นะครับซึ่งอันนี้จะทำให้เราปรับได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับถัดมาครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Play สำหรับการแสดงภาพพร้อมจากนั้นก็ยังมีตัว cursor นะครับสี่ทิศทาง และมีปุ่มตรงกลางนะครับเป็นปุ่มสำหรับการเซตหรือกดเข้าเมนู ปุ่มด้านบนจะเป็นการปรับ ไอ เอส โอ ปุ่มทางด้านซ้ายจะเป็นการเลือกจุดโฟกัส ปุ่มทางด้านขวาเลือก white balance และปุ่มทางด้านล่างจะเลือก Drive Mode นะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งเวลาหรือการยิงรัว ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องเข้าเมนูให้วุ่นวายกดจากตรงนี้เป็นคีย์ลัดได้เลย ในขณะเดียวกันครับมีปุ่ม Delete ปุ่ม Back และก็ปุ่ม Display เพื่อแสดงภาพและก็ข้อมูลของการถ่ายภาพในรูปแบบต่างๆนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าจัดมาให้ครบให้เต็มดีในระดับหนึ่งเลยนะครับส่วนด้านล่างของตัวกล้องก็จะมีรูใส่ของขาตั้งกล้องกับที่ใส่แบตเตอรี่ที่มันสามารถใส่ เอส ดี card ได้ ส่วนทางข้างนี้จะพบว่าจะเป็นเรียบๆไม่มีอะไรมาก อาจจะมีจุกตรงนี้ไว้สำหรับกรณีใส่เรื่องของรูไมโครโฟนนั่นเองครับ ก็จะมีจุกตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเอาจุกตรงนี้ใส่ได้ ก็สะดวกดีนะครับรวมไปถึงรูของสายคล้องคอนะครับ ตรงนี้ก็มีมาให้ทั้งซ้ายและขวาเป็นห่วงยื่นออกมา ในขณะเดียวกันนะครับ ก็จะเห็นว่ามีไฟช่วยหาโฟกัสตรงนี้นะครับเล็กๆ เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการหาโฟกัสในที่แสงน้อยนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยก็เป็นกล้องที่มีการใช้งานพื้นฐานสำหรับมือสมัครเล่นเนี่ยครบถ้วนเลย ส่วนมืออาชีพที่ไม่ต้องการปรับอะไรยุ่งยากซับซ้อน แต่ต้องการคุณภาพระดับ full frame เนี่ยเจ้าตัว Panasonic Lumix เอส เก้า ตัวนี้ยังถือว่าเหลือเฟือเหลือใช้เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขามีการดีไซน์เพิ่มลูกเล่นโดยการทำเป็น two-tone นะครับของแผ่นยางที่ cover อยู่ตรงด้านหน้า ซึ่งตัวนี้จะช่วยให้สีสันออกมาน่าสนใจมากๆ สีแดงก็สวย หรือถ้าเกิดใครสายคมเข้มหน่อย สีเขียว navy แบบนี้ก็เท่นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีสีดำกับสีน้ำเงิน ซึ่งก็ให้ character แตกต่างกัน แต่อย่าลืมนะครับว่าตัว LENS เนี่ยมันสามารถถอดเปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นเขาจะมีปุ่มเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือปุ่มปลด LENS นั่นเองครับ สามารถที่จะเปลี่ยน LENS ออกมาแบบนี้ ในขณะเดียวกันการใช้การเปลี่ยนก็สามารถซื้อ LENS ที่ถูกจริตของเราได้มากขึ้นนั่นเอง แต่สำหรับเจ้าตัว LENS แพนเค้กตัวนี้แม้ว่าจะเป็น LENS manual focus นะครับ วงแหวนโฟกัสไม่ได้ยาวมากเนี่ย แต่ถ้าถามว่าใครที่ชอบถ่ายกล้องฟิล์มหรือกล้องมือหมุนนะครับ เอาตัวนี้ไปถ่าย feel แบบ rangefinder ก็สนุกดีนะครับ พอ rangefinder สมัยก่อนเนี่ยมันก็เปลี่ยน LENS ไปได้ แล้วก็หมุน auto focus แบบนี้หมุน manual แบบนี้หมุนหาโฟกัสไป อันนี้ก็สะดวกดี LENS ยี่สิบหกมิลลิเมตรเป็น LENS สำหรับการ snapshot แบบแนว street ที่เขานิยมกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบสี่ สามสิบห้า หรือ ยี่สิบแปด เนี่ยก็อยู่ในช่วงที่ถ่าย street ได้ค่อนข้างดี แล้วก็มักส่วนใหญ่จะใช้ f แคบ เพื่อเน้นความชัดลึกให้มีเกิดการปรากฏการณ์ภาพดูเหมือนทับซ้อนกันดูหลอกตา เหมือนอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ ซึ่งสาย street จะรู้ดี ในขณะเดียวกันเจ้า LENS ตัวแพนเค้ก ยี่สิบหกมิลลิเมตรตัวนี้นะครับ ระยะโฟกัสใกล้สุดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเซนติเมตรไปถึงระยะอนันต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยี่สิบห้าเซนติเมตรก็ถือว่าถ่ายได้ใกล้พอสมควรเลย แต่ว่าเพื่อนๆอาจต้องระมัดระวังการใช้งาน คือมันต้องใช้วิธีการหมุน manual นะเวลาเวลาถ่ายเนี่ยยกขึ้นมาแล้วก็หมุน manual ถ่ายแบบนี้ อีกหนึ่งอย่างที่เพื่อนๆอาจจะต้องพิจารณาให้หนักเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมที่เป็นแบบมืออาชีพมากๆ อย่างเช่นตัว hot shoe ด้านบนเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลของ FLASH ของ Panasonic เขามีออกมาหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้มันไม่มี hot shoe โอกาสสูงที่มันอาจจะทำงานร่วมกันแบบในลักษณะที่เป็น manual อาจจะเป็นไปได้ เน้นการเสียบอุปกรณ์เสริม อย่างเช่น แอล อี ดี แล้วก็ไมโครโฟน ที่ไม่ได้เน้นเรื่องของการใช้ไฟ FLASH นะครับ อันนี้เป็นไปได้ ในขณะเดียวกันหน้าจอเมื่อ flip ออกมาเนี่ยตัวนี้ดีมากๆ ถ้าเกิดเวลาเราไม่ใช้งาน เราสามารถ flip เก็บแบบนี้ เพื่อป้องกันรอยขีดข่วน อันนี้ work มากๆเลยนะ ในขณะเดียวกันถ้าเปิดออกมาเนี่ยหน้าจอเขามีขนาดใหญ่รองรับระบบการสัมผัส นอกจากนั้นเนี่ยเขายังสามารถบิดมาด้านนี้เพื่อทำการเซลฟี่ เวลาตอนที่เราอัดวิดีโอเนาะแล้วเราเซลฟี่ถ่ายตัวเองเนี่ยมันค่อนข้างสะดวกมากๆแต่ LENS ยี่สิบหกมิลลิเมตรถ้าเพื่อนๆจะใช้ในการทำคอนเทนต์ Vlog หรือถ่ายตัวเองเนี่ยอาจจะต้องเอื้อมสุดมือนิดนึงมุมถึงจะกว้างมากพอที่จะให้เรารู้สึกภาพมันไม่อึดอัดมากเกินไปในขณะเดียวกันเนี่ยตัว LENS มันพกง่ายเหมาะกับสายเดินทางนะครับอันนี้ก็น่าสนใจอย่างที่บอกนะครับในคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยเขาจะเขียนว่า shoot edit share แต่ว่าจะเห็นว่ามีค่าสีแดงๆนะครับในตัวโปสเตอร์ซึ่งเขาจะสื่อว่ากล้องพวกนี้เน้นการถ่ายดาวน์โหลด แล้วก็ทำการโพสต์ได้เลย เพราะก็มี แอล ยู ที หรือตัว Lookup Table เนี่ยอยู่ด้านหลังให้เราเลือกสีหรือเฉดสีฟิลเตอร์แบบ Instagram นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะจบหลังกล้องโดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาในเรื่องของการประดิษฐ์มากจนเกินไปนั่นเองครับ ในขณะเดียวกันนะครับน้ำหนักของการพกพาเนี่ยแม้ว่าจะยังรู้สึกดูหนาไปนิดนึงสำหรับผมนะครับดูกลางๆหนาไปนิดนึงแต่โดยรวมเนี่ยน้ำหนักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอรับได้ ตัวกล้องนั้นจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก กรัม ความแข็งแรงของวัสดุดูไม่แย่ ตัวนี้ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นกล้องที่ดีไซน์มากับคนที่ต้องการคุณภาพแบบมืออาชีพ แต่ไม่ต้องการฟังก์ชันที่ซับซ้อนจนเกินไปในการถ่ายภาพ แล้วไม่ได้มุ่งเน้นกับการใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงที่มันมีมากจนเกินไป เน้นสายเดินทางสายท่องเที่ยวสาย vlog อะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ก็คงต้องไปพิจารณาอีกทีนะครับว่าคุณผู้ชมนั้นใช้งานถึงจุดนั้นแล้วหรือยัง เซนเซอร์นะครับเป็นแบบ full frame CMOS sensor แบบ บี เอส ไอ หรือ Backside Illuminate ในขณะที่มี effective ของตัว resolution อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ เมกะพิกเซล นอกจากนั้นตัวนี้ยังให้เซนเซอร์ขนาด full frame ที่ สามสิบหกคูณยี่สิบสี่ มิลลิเมตร นอกจากนั้นนะครับยังรองรับการทำ handheld high res หรือความละเอียดสูงที่ เก้าสิบหก เมกะพิกเซล โดยที่ไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับความเร็วในการถ่ายภาพสูงสุดนั้นอยู่ที่ สามสิบ ภาพต่อวินาที นอกจากนั้นยังมี Pre-burst ซึ่งนั่นหมายถึงระบบของการบันทึกภาพย้อนหลังตั้งแต่ก่อนที่คุณจะกดชัตเตอร์อีกครับ จากนั้นยังมี ไอ เอส โอ พื้นฐานมาตั้งแต่ที่ หนึ่งร้อย จนถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย มีระบบ Hybrid Zoom เพื่อเพิ่มระยะซูมที่ หนึ่งจุดห้า เท่า มีระบบกันสั่นในบอดี้หรือ ไอ บี ไอ เอส ห้า แกน สามารถทำงานใช้งานในการถ่ายภาพวิดีโอและภาพนิ่งให้มีความนิ่งได้ดีมากขึ้น รวมไปถึงระบบ Active ไอ เอส ระบบกันสั่นในบอดี้ และก็ระบบกันสั่น อี ไอ เอส High ปรับกันสั่นได้ถึง สาม ระดับ ซึ่งถ้าเกิดเราเลือกกันสั่นสูงมาก ภาพก็จะมีอัตราส่วนของการ crop ภาพสูงมาก ระบบโฟกัสเป็นแบบ Hybrid Phase Auto Focus หรือ Phase Detection บวกกับ Contrast Detection สูงถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า จุดที่แม่นยำ และยังมีระบบ Subject Detection ให้เลือกไม่ว่าจะเป็นการโฟกัสคน สัตว์ รถ หรือสามารถเลือกดวงตาของคนหรือสัตว์ก็ได้เช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าระบบโฟกัสรุ่นใหม่ล่าสุดของ Panasonic อยู่ในกล้องตัวนี้เรียบร้อยแล้ว ไม่น้อยหน้าค่ายไหนเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังสามารถถ่ายวิดีโอที่ หก เค แบบ Open Gate แบบเต็มเซ็นเซอร์ ซึ่งอันนี้ต้องมีข้อจำกัดตัวโตๆเลยนะครับว่าตัวนี้จะถ่ายได้อยู่ที่ประมาณ ห้า นาที การถ่าย โฟร์ เค และ หก เค จะสามารถถ่ายอยู่ที่ frame rate ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เฟรมต่อวินาที และก็การถ่ายแบบ Full High Def สามารถถ่ายได้ที่ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ เฟรมต่อวินาที โดยที่ภาพไม่ crop นะครับแต่ถ้าเกิดเราถ่าย โฟร์ เค ที่ หกสิบ เฟรมต่อวินาที ภาพจะ crop เล็กลงนั่นเองครับ นอกจากนั้นก็ยังมีโปรไฟล์ V-Log สิบสี่ Plus Stop ซึ่งให้ค่าแสงของสีนั้นอยู่ที่ สี่ต่อสี่ต่อสอง อยู่ที่อัตราส่วน สิบ บิตแบบ Long Crop นั่นเองครับ สามารถบันทึกวิดีโอแบบ เอช สองหกห้า และ เอช สองหกสี่ ซึ่งเลือกใช้ตามความต้องการได้ หรือว่าข้อมูลมันเยอะมากเกินไป ก็จะถูกทำให้กลายเป็น เอช สองหกห้า โดยอัตโนมัตินั่นเองครับ มี เอ็ม พี โฟร์ Lite สามารถลดไฟล์ได้ถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และส่งข้อมูลได้ไวขึ้นถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่า ระยะเวลาของการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค จะอยู่ที่ สิบ นาที โฟร์ เค จะอยู่ที่ สิบห้า นาที Full High Def จะอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีครับการถ่ายวิดีโอกลางแจ้งหรือในแดดประเทศไทยนั้น พบว่าถ้าเราถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรม จะถ่ายได้ประมาณ สิบเจ็ด นาที โฟร์ เค สามสิบ เฟรม จะถ่ายได้อยู่ที่ประมาณ สิบ นาที และก็ หก เค สามสิบ เฟรมต่อวินาที จะถ่ายได้ที่ประมาณ สิบ นาที อันนี้เป็นกรณีที่เราใช้งานกล้องนะครับ แล้วก็มันร้อนเกินไปครับ จนต้องปิดกล้องตัวเองนะครับ ห้า นาทีถึงจะใช้งานต่อได้นั่นเองครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยราคาจัดจำหน่ายของเขาเปิดตัวมาประมาณ ห้าหมื่น ปลายๆ หกหมื่น กว่าๆเนี่ยตัวนี้ก็ต้องพิจารณาในการใช้งานให้ดีว่าเจ้าตัวกล้องตัวนี้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของการถ่ายภาพและทำคอนเทนต์ของคุณแล้วหรือยังแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดเห็นว่าอย่างไร คิดว่ากล้องตัวนี้เหมาะสมกับตัวเองหรือไม่ หรือคิดว่ารุ่นอื่นของ Panasonic น่าสนใจกว่า คอมเมนต์บอกเราให้เราทราบด้วยนะครับ และถ้ามีโอกาสเนี่ยผมอาจจะได้เอาเจ้าตัวนี้ไปลองถ่ายภาพไปลองถ่ายวิดีโอ ไปลองเจาะลึกกับเรื่องของการใช้งานแบบจริงๆ ที่ไม่ต้องอวยกันเลยนะครับ ว่าไอ้เจ้า Panasonic เนี่ยมันใช้ดี work จริงหรือยังสำหรับวันนี้นะครับผมวชาติศรีนะครับกับรายการ HYPER PIXEL ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณบริษัท Panasonic นะครับที่เปิดตัวกล้องแล้วก็เชิญเรามาร่วมงานในวันนี้ในสถานที่ที่สวยงามและเป็นสตูดิโอที่น่าสนใจ ซึ่งวันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเทคโนโลยีของเขาก็มีจุดเด่นและมีเอกลักษณ์ของ body กล้องรวมไปถึงฟังก์ชันการใช้งานและจุดขายของเขาที่ไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นๆน่าสนใจมากๆครับสำหรับวันนี้ผมวชาติศรีแล้วก็ทีมงาน HYPER PIXEL ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าอยากรู้อยากดูอะไรคอมเมนต์บอกเรากันไว้หน่อยนะครับและอย่าลืมนะครับใครที่ไม่ได้กดติดตามกด subscribe ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆให้กับเพื่อนๆต่อไปนั่นเองครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ HYPER PIXEL.